มีเงินซื้อไม่ต้องพูด เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นเว้าใส่บ่าวยอดเนาะว่าบ่าวยอดนี่บ่มีเงินซื้อทองเนาะ บ่ต้องเว้าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก่อนใดขอกราบสวัสดีครับพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะซึ่งว่าบ่าวยอดจะมาพูดถึงเนาะ คลิปที่บ่าวยอดได้ลงไปเนาะ อย่างคลิปบ่าวยอดได้ลงไป คือจัง มีคอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง คอมเมนต์ใส่บ่าวยอดเนาะ ว่าบ่าวยอดนี่ไม่มีเงินซื้อเนาะ ถ้าไม่มีเงินซื้อไม่ต้องพูดเนาะถ้าคุณมีเงินซื้อเนาะเพิ่นเว้าใส่บ่าวยอดว่าถ้าบ่าวยอดมีเงินซื้อบ่าวยอดก็คงจะโชว์เหมือนกันนั่นแหละเนาะ แต่สิ่งที่ต่างจากเพิ่นเนาะ บ่าวยอดบ่มีเงินซื้อเนาะบ่มีเงินซื้อทองเนาะตอนนี้บ่าวยอดยอมรับนะบ่าวยอดไม่ได้เอาสมองมาคิดเรื่องว่าทำงานแล้วจะซื้อทองเนาะ บ่าวยอด อยาก นั่นพี่น้องบ่าวยอดอยาก เอาเงินตรงนี้เนาะ ต่อเติมสร้างบ้านเนาะ แต่ช่วงนี้คือช่วงใช้หนี้อาจจะไม่มีเงินซื้อจริงๆนะบ่าวยอดก็ยอมรับว่าบ่าวยอดณตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อทองเนาะแต่ถามว่าบ่าวยอดมีเงินซื้อทองจริงๆแล้วบ่าวยอดจะ ใส่ไหมเนาะ บ่าวยอดจะโชว์ไหมจะอวดไหมบ่าวยอดมาอยู่ในประเทศไทยแปดปีเนาะ บ่าวยอดได้เห็นสังคมไทยเนาะได้เห็นแนวทางเนาะได้เห็นการปฏิบัติแบบคนไทย บ่าวยอดจะจดจำเนาะเรื่องราวดีๆอยู่ในประเทศไทยบ่าวยอดยอมรับว่า ถ้าหากบ่าวยอดมีเงินเนาะ บ่าวยอดจะไม่ซื้อมาอวด และก็มี เอฟ ซี ที่เขาคอมเมนต์เขาบอกว่าให้บ่าวยอดเนี่ยซื้อเป็นทองคำแท่งเนาะเพื่อจะได้มีราคาเพิ่มขึ้น เพิ่นเว้าสู่บ่าวยอดฟังเนาะพี่น้องในคอมเมนต์กระจังบ่าวยอดเองก็ เป็นคนคนหนึ่งที่อาจจะ ทั้งชีวิตนี่นะเนาะสามสิบกว่าปีนี่ไม่เคยใส่ทองเลยเนาะ บ่าวยอดไม่เคยใส่ทองเลยเนาะอาจจะเป็นเพราะที่บ่าวยอดไม่มีหรือเปล่าเนาะก็แน่นอนว่าบ่าวยอดไม่เคยมีเนาะและบ่าวยอดก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่า จะ อยากได้นะ จะอยากใส่นะ บ่าวยอดรู้สึกว่าถ้าบ่าวยอด มีเงินบ่าวยอดจะไปทำอย่างอื่นก่อนเนาะ ถามว่าซื้อทองนี่เป็นเรื่องที่ดีไหมเนาะถ้ามีเงินเนาะถ้ามีเงินก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่ถ้าว่ามาบูลลี่บ่าวยอดว่าเออบ่าวยอด บ่าวยอดยอมรับนะมาดูถูกบ่าวยอดบ่าวยอดยอมรับว่าบ่าวยอดไม่มีเงินซื้อเนาะ แต่สิ่งที่บ่าวยอดจะออกมาพูดในวันวันนี้ก็คือ บ่าวยอดเห็นสังคมไทยเนาะสังคมที่ดีๆแค่ว่าเออคนที่มาก็อยากให้มาดูเนาะแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามเนาะเอาไปทำตามในการที่เรามาอยู่ประเทศไทยเนาะได้เจอสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่ได้สัมผัส อยากให้มาดูจริงๆเนาะถ้าไม่รู้เนาะ ก็ไม่ต้องสนใจเนาะไม่ต้อง อันนั้นทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เนาะสามารถคอมเมนต์ได้แต่ว่าแบบนี้คือบ่าวยอดก็ออกมาพูดถึงเนาะออกมาแบบว่าว่าเออว่าเราไม่มีเงินซื้อเนี่ยก็จริงเนาะเราเนี่ยไม่มีเงินซื้อแต่ถ้าเรามีเนี่ยบ่าวยอดเชื่อนะบ่าวยอดอยู่ในประเทศไทยเนี่ยบ่าวยอดจะไม่โชว์เนาะ จะไม่โชว์อย่างแน่นอนเนาะเพราะว่าตอนนี้ คือจังบ่าวยอดมาอยู่ในประเทศไทยนานแล้วก็ได้เห็นเนาะหลายๆอย่างอยู่ในประเทศไทยคือคนไทยเนี่ยเขารวยนะบ้านหลายหลังแต่บ่าวยอดก็ ไปวิ่งออกกำลังกายเนาะใน สวนหมู่บ้าน บ่าวยอดก็มีโอกาสได้ผ่านไปเนาะไปวิ่งออกกำลังกายบ้าง ก็ยังไม่ เคยเห็นที่เขาจะใส่ทองมาวิ่งเนาะใส่ทองมาโชว์เนาะบ่าวยอดก็เลยพูดประมาณนั้นแต่ถ้าหากว่าบ่าวยอดมีเงินบ่าวยอดจะซื้อไหมแน่นอนทุกคนก็อยากมีโอกาสที่จะซื้อเนาะ แต่บ่าวยอดอาจจะไม่มีเงินที่จะไปซื้อทองมาใส่เนาะเพราะว่าบ่าวยอดไม่ได้โฟกัสจากตรงนั้นเนาะถามว่าบ่าวยอดกับเมียโฟกัสว่าจะซื้อทองนี้ได้ไหมเนาะมันก็น่าจะได้อยู่เนาะถ้าหากว่าเราไม่ไปทำอย่างอื่นเนาะสร้างบ้านเนาะนู่นนั่นนี่เนาะ เพราะว่าการที่ เราไม่ใส่เนาะ ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีเนาะ บางทีคนอื่นเขาไม่ใส่คุณจะมองว่าเขาไม่มีไม่ได้เนาะคือจังบ่าวยอดเองเนาะบ่าวยอดการยอมรับว่าบ่าวยอดเนี่ยไม่ได้มีเงินซื้อทอง ไม่ได้เคยใส่ทองตั้งแต่เกิดสามสิบกว่าปีไม่ได้เคย สัมผัสทองเนาะไม่ได้เคยเอาทองมาใส่ที่คอเนี่ยสักเส้นไม่เคยเนาะ แต่พอทีนี้คือคอมเมนต์ประมาณนี้เนาะแล้วก็มาบอกว่า ไม่มีเนี่ยไม่ต้องพูดเนาะบ่ต้องเว้าบ่มีก็บ่ต้องเว้าอยู่ซื่อๆเนาะ พื้นที่ตรงนี้เนาะมันก็เป็นพื้นที่ของบ่าวยอดเนาะ บ่าวยอดก็นำเสนอในมุมมองของบ่าวยอด ทุกคนจะว่าบ่าวยอด หลายคนคนลาวเนาะไม่ใช่ทุกคนหรอกคนลาวบางกลุ่มที่อาจจะไม่ชอบบ่าวยอดเนาะ ก็มาหามาแซะบ่าวยอดว่าบ่าวยอดลบหลู่ชาติเนาะ ที่ออกมาประณามชาติที่ออกมาประณามนู่นนั่นนี่ บ่าวยอดไม่ได้ลบหลู่ชาติเนาะ บ่าวยอดยังคงรักชาติลาวเหมือนเดิมเนาะรักธงชาติลาวเหมือนเดิมเกิดมาพื้นแผ่นดินลาวเนาะอยู่ประเทศลาวมาก็จำนวนมาก แต่ทำไมถึง รีวิวประเทศไทยชื่นชอบประเทศไทยประเทศไทยมีบุญคุณกับบ่าวยอดเนาะ ให้พื้นที่บ่าวยอดทำมาหากิน บ่าวยอดบอกได้เลยว่า คือจังมาอยู่เนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะเริ่มจากเวลาระยะ ไม่นานเนาะแต่บ่าวยอดเชื่อเลยครับบ่าวยอดเอง ก็จะอยู่ให้นานๆนานๆขึ้นไปอีก เพราะว่ามันมันอยู่แล้วมีความสุขนะมันอยู่แล้วทำมาหากินได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ลูกได้เรียนเนาะโรงเรียนดีๆโรงเรียนสี่ชั้นห้าชั้นถ้าไม่มาประเทศไทยผมก็ไม่มีโอกาสได้ลูกลูกได้เรียนนะโรงเรียนก็ ไอ โรงเรียนเก่าๆโรงเรียนเล็กๆเรียนที่บ้านเนาะ อาจจะไปบ้างไม่ไปบ้างเนาะ นี่คือโรงเรียนในประเทศไทยไม่ไปก็มีกฎเนาะกฎระเบียบเขาเยอะนะ ไม่ไปก็อาจจะโดนไล่ออกนู่นนั่นนี่เนาะไม่เหมือนบ้านเรา คือจังบ่าวยอดได้ประสบการณ์เนาะ อยู่ในประเทศไทย คือไม่ใช่ว่าแค่บ่าวยอดได้เงินอย่างเดียวเนาะบ่าวยอดก็ได้ความรู้เนาะแล้วก็ได้ให้ลูกมาเรียนในประเทศไทยด้วยเนาะ ถือว่าบ่าวยอดก็ ภูมิใจเนาะภูมิใจที่ได้มีโอกาสเกิด ประเทศลาวเนาะแล้วมาทำงานในประเทศไทย คือจังมันเป็นเหมือนพี่น้องเนาะคือบ่าวยอดจะบอกเลยว่าความรู้สึกบ่าวยอดระหว่างลาวกับไทยเหมือนพี่น้อง พูดคุยภาษาเดียวกันเนาะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้นี่คือแนวคิดของบ่าวยอดเองเนาะ ถ้าถ้าจะกลับวนไปว่าทำไมบ่าวยอดไม่ซื้อทองหนึ่งบ่าวยอดก็ไม่มีเงินจริงนั่นแหละเนาะบ่าวยอดก็ยอมรับว่าไม่มีเงินจริงแต่ถ้าหากว่าบ่าวยอดมีเงินบ่าวยอดจะซื้อทองมาใส่โชว์อัดคลิปไหมไม่เนาะบ่าวยอดบอกได้เลยไม่เนาะบ่าวยอดไม่ได้ไม่ได้คิดจะเอาเงินมาซื้อทองเนาะ บ่าวยอดก็ ทำตัวตามสบายเนาะ ชิลๆเนาะ แบบบ้านนอกเนาะก็คนบ้านนอกจะให้ทำอะไรมากเนาะไม่ต้องซื้อทองมาแข่งใครแค่ว่าทำงานแล้วมีเงินเก็บทำงานแล้วอาจจะได้อยู่ได้กินเนาะตอนนี้อย่าว่าเรื่องเงินเก็บเนาะเช่าห้องจ่ายนู่นนั่นนี่เนาะ ก็พอใช้เนาะก็เหลือบ้างเป็นธรรมดาเนาะทำงานสองคนก็ สองหมื่น กว่าบาทเดือนหนึ่งก็โอเค นี่แหละมันเป็นวัฏจักรของการใช้ชีวิต พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดก็จะมาพูดถึงประมาณนี้พี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคอมเมนต์เนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะต่างประเทศนำที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวยอดนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ